ดีค่ะก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุนัขค่ะ วันนี้นะคะเราเอาเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่คุณแม่ทั้งหลายนะคะ ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะหมาสูงวัยนั่นก็คือการอาบแดดในตอนเช้านะคะ โดยเราจะวางสุนัขกันอย่างนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่าประโยชน์จากแสงแดดที่สุนัขจะได้รับกันนะคะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์กันค่ะ
แรกนะคะจะช่วยให้กระดูกน้องหมาแข็งแรงนะคะ หากได้รับแสงแดดในยามเช้าหรือยามเย็นอ่อนๆ ในปริมาณความร้อนและเวลาที่พอเหมาะนะคะ ร่างกายจะนำเอาวิตามินดีที่ได้จากแสงแดดนะคะ ไปจับแมกนีเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ เพื่อดึงเอาแคลเซียมมาเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะคะ ช่วยป้องกันโรคกระดูกเสื่อมและกระดูกพรุนในสุนัขได้ดีนะคะ ซึ่งสุนัขนะคะสังเกตได้เวลาเลียแสงแดดอ่อนๆนั้นสุนัขนะคะ จะใช้ปากนั้นเลียขนนะคะ เพื่อรับวิตามินดีเข้าไปนั่นเองค่ะ 2 ค่ะ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ เพราะแสงแดดจะช่วยการทำงานของเม็ดเลือดขาวดีขึ้นค่ะ จากฮอร์โมนโซรินอน หรือฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะ รวมถึงวิตามินดีค่ะ โดยจะทำให้ร่างกายสามารถเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวได้ให้แข็งแรงค่ะทำให้สามารถกำจัดเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายได้ดีนั่นเองค่ะ 3 ค่ะ รักษาระดับแคลเซียมและฟอสฟอรัสในเลือดค่ะ ซึ่งเป็นการช่วยให้เลือดมีความสมดุลนะคะ โดยเฉพาะที่ โดยแสงแดดนะคะมีวิตามินตัวหนึ่งนะคะที่ไม่ละลายในไขมัน ซึ่งจะช่วยปรับให้เลือดกลับมาเป็นปกติได้นะคะ หากเรารับแสงแดดอย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เพราะวิตามินดีในแสงแดดเป็นตัวช่วยให้เม็ดเลือดแดงมีความแข็งแรงนะคะ และส่งผลให้ปอดได้รับออกซิเจนได้อย่างเต็มที่ เมื่อส่งเข้าไปยังเซลล์ต่างๆในร่างกายทำให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ช่วยน้องหมาหลับง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะร่างกายสามารถสร้างฮอร์โมนตัวนี้ทำให้นอนหลับง่าย หลับเป็นเวลา ดังนั้นการรับแสงแดดเป็นประจำ ย่อมทำให้ร่างกายพักผ่อนได้เต็มที่ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่ง่วงระหว่างวัน รวมถึงนะคะ น้องหมาไม่มีปัญหานะคะในเรื่องสุขภาพอะไรเลยค่ะลองเสียสละสักนิดนะคะ วันละประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้องหมานั้นมีร่างกายแข็งแรงและอายุยืนค่ะสำหรับคลิปนี้แม่และพี่แสบก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ